สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้สวัสดีครับอนาทีขึ้นแกนว่ะไอ้มิกเอาไงดีวะเพื่อน
จัดไป
จัดไปกูโคตรกระตุกอ่ะ
ไม่เท่าไหร่หรอ
กูกระตุกจัดแม่งเล่นโคตรแหลกอะไอ้เหี้ยอัดคลิปหน้าจอแบบเนี้ยมีคนปะ
ไม่มี
นาทีขึ้นแกนมีปะมีปะ
ใช่มีสอง
โอ้ยมันกระตุกจังวะไอ้เหี้ยโอ้
คนไหนวะคน หวันไอ้เหี้ยหวัน
นาทีขึ้นแรงแกน
ขึ้นแรงโต โคคอนวะแก
ไหนวะเอาแม็กเจ็ดไปแลกกัน แลกกับแม็กเจ็ดไหนมึงอะไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยเนี่ย
มาได้ไหมครับ อยากเล่นสมาร์ทเวสามอยากลองเล่นอยู่
มึงก็เล่นดิ
อืมแมวก็ตาย
ลองเล่นดู โคตรโคตรมันอะ
นู่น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 ไปนู่น
ไหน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 
ไปนู่นดีกว่า
มึงมีรถปะมีมีมีรถรถสปอร์ตรถสปอร์ต
แขเรากูก็ แขยังชนกูทำไม
เอากูจะ
อ้าว
กลับรถไป คาบอสคาบอส
ที่เมื่อกี้มีมีคนฆ่าอยู่แม่งฆ่าไม่ตาย
มีคนฆ่าอยู่ไง
เออก็เลยอะ
โอเคโอเคมีคนฆ่าอยู่แล้วก็ไปเลยเฮ้ยมีตัวมีตัวขวามือเฮีย
โอ้แข เอ้ยมีคนมีคนฆ่าบอสแข
ชนคนหรือชนบอส
ชนคนดิ
ล่วงเอ้าไอสัตว์ไม่โดน
ไอ้เหี้ย
โอ้หนึ่ง หมดที่ เฮ้ยมีตัวอีก
แขมีคน
ใช่ปะ บอสตายบอสตาย มีตัวข้างบนอีกมีตัวข้างบนอีก
ฆ่าวะฆ่า
หิวเต็มเต็มไม่สัตว์เต็ม
เต็มกราฟเต็มกราฟ
บนสะพานนี่บนสะพาน
ยังมีไม่มีไม่มีไอ้วอไม่มีไอ้วอ ขออนุญาตนั่งรถแป๊บ คนมาแข ตีกันแขตีตีตีนะ
มันลง ไหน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 เฮ้ยไม่ยิงกันไม่ยิงกัน ไอ้หมี
ยิงกูที่ไหนไอ้เหี้ยกูไม่มีวอแข
ชุดได้ปะวะ
ไม่ได้ไม่ได้ ถอยแขถอยถอย
เฮ้ย
แขสองตีแขสามตี
ว่ากูยิงมันไม่โดนอ่ะ
สามตีแข รถอยู่หลังมึงอะแขรถอยู่หลังมึงอะ มีไอ้วอปะ
มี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 
แขใต้วะ
มีกี่ตัววะ เอ้า
สองตัว แขนมาแล้วแข เอาไง มึงตั้งไอ้วอลตรงรถอะมึงมึงก็ขับหนีไปอะมันยิงไม่ได้หรอก
มันมาแล้วเหี้ย
แค่แค่
เว้ยไอ้สัตว์กูไปทางไหนก็เจอแต่คนเลยเหี้ย
ไอ้เยี่ยมบอกลบไป
กูบวกหนึ่งข่วยกระดอทอก
ตัดต่ออันนี้ตัดทิ้งอันนี้ตัดทิ้ง
แต่ที่เหี้ยอะไรกูเอาหมดอะ
โอ้โหที่มึงไม่มีคอนเทนต์ไงสัตว์
รอกูแป๊บ จะดาวกูโคตรแหลกไอ้สัตว์คุยแล้วกูตายแม่งคุณเน็ตดีชิบหายเหี้ยไอ้ไม่ใช่ โปรแกรมอัด มันจะตายนะมิกไอ้เหี้ย มันพันยาแล้ววะ มึงอย่าไปหาใช้นะ oppo อะ
Oppo Reno ล่วงไอ้เหี้ย เฮ้ยกระสุนหมดวะ
เฮ้ยได้โอ้โห
ไอ้เหี้ย มันรู้อะมันมันรู้ทุกทิศทุกทางอะ
มาคนดูมาดูนะ
ไม่แค่
ดาว
ไหนกัน
ลงหนึ่ง
กี่ตัว กี่ตัวแค่
สองตัวของกูเลย
กำลังไปกำลังไปเอ้ยมันกำลังช่วยเพื่อนแค่
ลงหนึ่งโอ้โหไอสัตว์อีกตัวนึงเหี้ยกัจจิ หัวกระดอทอกเจ็บหาย
มีสองตีแค่
มึงเล่นสไนเลยเฮียอย่าไปหวั่นเด้ รถรถรถ ไอ้เหี้ยมันยิงรถ ไปตั้งหลักก่อน
ฝั่ง มีคนไหม อ้าวไม่เห็นนี่ไม่เห็น
โอ้ยสัตว์เลยไอ้เหี้ยที่ขับรถชนโขดหินไอ้เหี้ยโขดหินก้อนตั้งใหญ่มองไม่เห็นเหรอวะ
ควาย
ไอ้เหี้ยด่ากู
มึงก็บอกกู
คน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 มึงเอาแม่งเลย มาดิสัตว์ไอโคโน่มาโคโน่กลับอ่ะมาดิ ที่ยิงรถตัวเอง ไอ้มิกควาย
เย็นโปเย็นโป
ไอ้เหี้ยเจอโปรไม่ลงไม่เล่นแม่งเลยสัตว์